สรุป ยี่สิบ แนวคิดสำคัญ As A Man Thinketh คิดเห็นเป็นชีวิต ข้อ หนึ่ง สิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราทำในวันนี้มาจากความคิด ความคิดคือผู้สร้าง คือแม่พิมพ์ คือรูปแบบที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้ โลกข้างนอกไม่ใช่สิ่งใดนอกจากสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนของความคิดภายในของตัวเราเอง ข้อ สอง เราจะเป็นอย่างที่เราคิด ทั้งตัวตนอุปนิสัยของเรา คือผลรวมทั้งหมดของความคิดที่เรามี ความคิดของเราเนี่ยก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์บางอย่าง ถ้าเกิดว่าเรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์อะไร เราก็จะได้ผลลัพธ์ตามนั้น เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ของบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี เมล็ดพันธุ์ของบางคนอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แย่ ทั้งนี้เมื่อเราหว่านเมล็ดพันธุ์อะไร เราก็จะได้ต้นไม้ได้ผลลัพธ์แบบนั้น ข้อ สาม การกระทำและพฤติกรรมของเราคือสิ่งที่ผลิบานและเป็นผลลัพธ์มาจากความคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นความสุขและทุกข์ก็เป็นผลมาจากความคิดไม่ต่างกัน นั่นก็คือเราจะได้รับผลที่หอมหวานหรือว่าขืนขม ก็มาจากการที่เราเนี่ยเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ของเราเอง เราจะเป็นอย่างไรย่อมมาจากความคิดในใจของเราล้วนๆ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะมีเมล็ดพันธุ์ความคิดที่ซ่อนอยู่ไม่ดีนัก การกระทำก็จะไม่ดีไปด้วย บางคนมีเมล็ดพันธุ์ที่ดี การกระทำเนี่ยก็จะดีตามไปด้วย ทุกการกระทำย่อมมาจากความคิด ข้อ สี่ คนที่แสดงตัวตนต่ำช้าเป็นคนไม่ดีเป็นผลมาจากการที่พวกเขาเกลือกกลั้วอยู่ต่อเนื่องกับความคิดที่ไม่ดี หากคิดไปในเชิงลบคิดแต่เรื่องที่ไม่ดี ทุกอย่างก็จะเป็นเงาที่ติดตามตัว แน่นอนว่าคนที่คิดไม่ดีก็จะมีความเจ็บปวด ความทุกข์ตามมาเป็นเงาอย่างแน่นอน ข้อ ห้า ผลลัพธ์ในชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับตัวของเราในการใช้ความคิดแล้วก็บ่มเพาะความคิดนั้น ความคิดเนี่ยอาจจะเป็นอาวุธไว้ทำลายตัวเองก็ได้ หรือมันเนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่สร้างสถานแห่งความสุขให้กับคุณก็ได้ ข้อ หก มนุษย์คือนายของความคิด คือเบ้าหลอมแห่งอุปนิสัย คือผู้สร้างและกำหนดเงื่อนไข สภาวะแวดล้อม และชะตากรรมให้แก่ตนเอง ข้อ เจ็ด แม้ตกอยู่ในภาวะอ่อนแอหรือสิ้นหวังอย่างที่สุด คุณก็ยังเป็นนายเสมอ เพียงแต่ว่าในยามอ่อนแอและน่าอับอายนั้น คุณคือนายที่โง่เขลา ซึ่งปกครองบ้านเรือนของตนอย่างผิดพลาด ในขณะเดียวกัน คนที่ตกอยู่ในภาวะที่ประสบความสำเร็จ เขาก็ยังเป็นนายเช่นเดียวกัน และแน่นอนคือนายที่ชาญฉลาด ข้อ แปด ความคิดจะทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้เปี่ยมด้วยพลัง ปัญญา และความรัก และเป็นผู้กำหนดความคิดของตัวเอง ความคิดของคุณคือกุญแจสำคัญที่จะไขสู่ทุกสถานการณ์ ที่คุณอาจจะติดมีปัญหาณตอนนี้อยู่ ทุกความคิดมีพลัง และคุณสามารถบันดาลทุกอย่างตามที่คุณต้องการด้วยความคิด ข้อ เก้า วิธีฝึกความคิดก็คือ เฝ้าตามรู้ เฝ้าตามดู ความคิดของตัวเอง ฝึกดูการเชื่อมโยง และคุณจะต้องฝึกฝนอย่างอดทน แล้วก็ใช้มันกับทุกประสบการณ์ ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม หรือจะเป็นเรื่องธรรมดาเพียงใด รู้จักตัวเอง รู้จักความเข้าใจ ตระหนักรู้ มีปัญญา ทุกอย่างก็คือคำว่าทรงพลัง เมื่อคุณฝึกเฝ้าตามรู้ เฝ้าตามดูสังเกตความคิดตัวเอง รู้เท่าทันจิตใจตัวเอง จึงจะเป็นไปตามกฎสูงสุดที่ว่า ผู้ที่เสาะหาจะได้พบ ผู้ที่เคาะประตูจะเปิดแก่เขา ความอดทนการฝึกฝน และความพยายามอย่างไม่ลดละ จะนำคุณสู่ทางแห่งปัญญา ข้อสิบ คุณคือนายใหญ่แห่งสวนในใจตัวเอง เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยในสวนของเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับการมีดอกไม้หรือต้นไม้เนี่ยเรากำลังใส่ใจ เรากำลังรดน้ำพรวนดินหรือเปล่า และที่สำคัญสิ่งที่เราใส่ใจรดน้ำพรวนดินเนี่ยมันคืออะไร คือสิ่งรบกวน ความกังวล ความกลัว หรือว่าความสำเร็จ ความสุข ความปิติยินดี ความคิดของคุณเนี่ยเปรียบเหมือนกับพืชพันธุ์บางอย่าง ที่ได้รับการบ่มเพาะดูแลอย่างดี การที่เราเนี่ยได้รับผลลัพธ์ในวันนี้มาจากการที่เราเนี่ยบ่มเพาะบางอย่าง รดน้ำพรวนดิน เกี่ยวกับความคิดเล็กๆ จนกลายเป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่ กฎแห่งความคิดมีอยู่ว่า พลังแห่งความคิดและจิตใจนั้นเป็นตัวกำหนดตัวตน บุคลิกภาพ ตลอดจนสภาวะแวดล้อม รวมถึงชะตากรรมของคุณ ความรู้สึกนึกคิดกับนิสัยตัวตนคือสิ่งเดียวกัน และเช่นเดียวกันกับบุคลิกภาพ สามารถแสดงตัวออกมา เมื่ออยู่ในสภาวะแวดล้อมและสถานการณ์ต่างๆ คุณจะพบว่าสภาพภายนอกของชีวิตจะสอดคล้องกับสภาวะภายในของคนคนนั้นเสมอ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าสภาพแวดล้อมในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง จะแสดงถึงตัวตนของคุณทั้งหมด เพียงแต่ว่าสภาพแวดล้อมนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบสำคัญทางความคิดที่มันขังอยู่ภายในตัวคุณ ถึงขณะใดถ้าเกิดว่ามันมีผลกระทบกับความคิดนั้น ก็จะแสดงพฤติกรรมออกมา สิบเอ็ด คุณจะได้อยู่ตรงไหนของชีวิตก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง ความคิดที่ถูกสร้างจนกลายเป็นตัวตน และนิสัยประจำตัวของคุณจะนำพาคุณไปสู่จุดนั้น ในการที่คนหนึ่งคนจะประสบความสำเร็จในชีวิต มันไม่มีคำว่าบังเอิญเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกอย่างเป็นกฎซึ่งไม่มีผิดพลาด คุณบ่มเพาะอะไร คุณจะได้อย่างนั้น นั่นก็คือความคิด ข้อ สิบสอง คนส่วนมากมักจะคิดว่าชีวิตถูกกำหนดจากเงื่อนไขภายนอก แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้ว่าตัวเองมีพลังแห่งการคิดสร้างสรรค์ อีกทั้งยังสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้จากโลกภายในของตัวเอง ซึ่งเป็นที่มาของสถานการณ์ภายนอก โดยไม่ปล่อยให้สถานการณ์ภายนอกเป็นผู้กระทำ เมื่อนั้นคุณจะกลายเป็นเจ้านายที่แท้จริงของความคิดตัวเอง แต่สิ่งนี้จะต้องผ่านการฝึกฝน การเคี่ยวเข็ญกับตัวเอง มาระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับไม่ใช่คนส่วนใหญ่ที่ทำอย่างนี้ได้ แต่คุณจะยืนหยัดให้ไปได้ เพราะว่าเป้าหมายคุณใหญ่และชัดเจนมากพอ จิตจะดึงดูดสิ่งที่มันแอบซ่อนไว้เข้าสู่ชีวิต ทั้งสิ่งที่มันรัก รวมถึงสิ่งที่มันกลัว จิตใจของเราจะทะยานถึงจุดสูงสุดของความปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ สภาพแวดล้อมในชีวิตก็คือ สิ่งที่จิตใจของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาให้ตัวเอง และการที่จิตใจเราสร้างอะไรขึ้นมา มาจากการที่เราบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความคิด สิบสาม สถานการณ์ภายนอกจะเป็นไปตามโลกภายในแห่งความคิด สภาพภายนอกที่มีความสุขหรืออับเฉา ล้วนเกิดจากประโยชน์สูงสุดที่คนคนนั้นได้จากความคิดของตัวเอง เราเนี่ยเป็นผู้เก็บเกี่ยวผลิตผล ผลลัพธ์จากความคิดที่เราหว่านลงไป เพราะฉะนั้นคุณคิดอย่างไรคุณก็ได้อย่างนั้น สถานการณ์ไม่ได้สร้างใครให้เป็นอะไร มันเพียงแค่เปิดเผยสิ่งที่คนคนนั้นเป็นอยู่แล้วออกมา มนุษย์ทุกคนจะดึงดูดเงื่อนไขทุกอย่างสถานการณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิต เพื่อเปิดเผยตัวเองและสะท้อนให้เห็นถึงความคิดอันบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ เราจะไม่ได้สิ่งใดจากความอยากหรือการสวดขอ แต่เราจะได้จากสิ่งที่สมควรได้รับอย่างยุติธรรม ความปรารถนาและการสวดขอจะส่งผลก็ต่อเมื่อ สิ่งเหล่านี้มันสอดคล้องกับความคิดและการกระทำของคุณ คนส่วนมากอยากจะมีผลลัพธ์ แต่มันก็เปล่าประโยชน์ เพราะว่าตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากมีผลลัพธ์ แต่คุณยังหล่อเลี้ยงความคิดของคุณที่เป็นปัญหา สิ่งนั้นเนี่ยก็จะเกิดสถานการณ์ที่เป็นปัญหาตลอดเวลา สิบสี่ คนส่วนมากเฝ้าโฟกัส ปรับปรุงทุกอย่างจากภายนอก แต่กลับไม่ต้องการปรับปรุงตัวเองจากภายใน จึงมักจะติดกับดักอยู่อย่างนั้น หากเราเนี่ยยอมเสียสละเวลาสักนิด เพื่อจะทบทวนตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องของทางโลก โลกภายในของตัวเอง คุณก็จะพบบางอย่างที่เป็นกุญแจไขไปสู่ทางออกที่คุณต้องการ คนร่ำรวยบางคนเนี่ยตกเป็นเหยื่อของความเจ็บป่วย และโรคร้ายเรื้อรัง บางคนเนี่ยยินดีจ่ายเงินก้อนโตเพื่อกำจัดความป่วย บางคนเนี่ยไม่มีเงินแต่ก็กลับมีความสุข บางคนเนี่ยไม่มีทั้งสองอย่าง นั่นก็เป็นผลมาจากความคิดเช่นเดียวกัน ความทุกข์ ความเครียด ความกังวลเป็นผลมาจากการใช้ความคิดที่ผิดพลาดในทางใดทางหนึ่งเสมอ และมันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเรากำลังไม่ปรองดองและสื่อสารกับตัวเองอย่างผิดๆ และแน่นอนว่าเราทำทุกอย่างไม่สอดคล้องกับความคิด สภาวะแห่งทุกข์ที่เราเผลอเข้าไปติดข้องอยู่ในนั้น เกิดจากความคิดภายในใจของเราเอง เช่นเดียวกัน จิตใจของเราก็สามารถนำเราไปสู่ความสุขสงบได้เช่นเดียวกัน สิบห้า เราจะเริ่มเป็นมนุษย์ผู้มีวิจารณญาณก็ต่อเมื่อเราหยุดคร่ำครวญถึงอดีต หยุดบ่น หยุดกรน หยุดด่า เราเริ่มต้นมองหาความเป็นธรรมด้วยการตั้งความคิดให้ถูกต้อง เมื่อเราจัดการชีวิตของเราอย่างเงียบๆ เราได้ทบทวนกับตัวเอง เราจะเริ่มหยุดกล่าวโทษคนอื่น หยุดกล่าวโทษตัวเอง และเมื่อนั้นความคิดจิตใจของเราจึงจะเข้มแข็งขึ้น เมื่อเราเนี่ยหยุดโทษทุกอย่างในชีวิต แต่ว่าเราจะเริ่มใช้ความคิดเป็นเครื่องมือ เพื่อช่วยให้เราก้าวหน้าได้เร็วยิ่งขึ้น และเป็นเครื่องมือในการค้นพบพลัง และความสามารถที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราเอง ขณะที่เราเปลี่ยนความคิดที่มีต่อผู้คนและสิ่งต่างๆ ผู้คนและสิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราคิดด้วย สิบหก ความคิดเชิงลบจะแสดงตัวออกมา โดยการที่คุณเสพติดกับเรื่องอะไรก็ตาม ที่หมกมุ่นกับสิ่งที่เป็นความขาดแคลน ความกังวล ความเสียใจ ความกลัว และจะแสดงตัวให้เห็นโดยที่มีนิสัยที่อ่อนแอ โลเล นำไปสู่ความยากจนล้มเหลว และต้องพึ่งพาคนอื่น ความเกียจคร้าน ความสกรปรก อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม มันก็ทำให้คุณล้มเหลวได้ทั้งนั้น ในขณะเดียวกันสำหรับบางคนที่บ่มเพาะความคิดที่ดีงามทุกชนิด จะมีความกล้าหาญ มีความคิดเชิงสร้างสรรค์และบริสุทธิ์ มีความสุข สันติ สงบในจิตใจ เข้มแข็ง แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ สิบเจ็ด แม้ว่าเราจะไม่สามารถเลือกสถานการณ์ในชีวิตได้โดยตรง แต่เราเนี่ยเลือกความคิดของเราได้ ซึ่งแน่นอนว่าความคิดจะไปกำหนดสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราในทางอ้อม ธรรมชาติจะช่วยให้เราทุกคนได้บรรลุผลจากพลังแห่งความคิดที่เราเนี่ยโฟกัสแล้วก็ให้พลังกับมันมากที่สุด ทันทีที่เราหยุดฝึกความคิดในเชิงลบหรือว่าบั่นทอน กังวล สงสัย และความกลัว ทันทีที่เราเนี่ยปัดความคิดอันอ่อนแอออกไป คุณจะเริ่มเห็นโอกาสปรากฏเห็นอยู่ทั่วไป และมีสิ่งที่เกื้อกูลคุณ ส่งเสริมคุณ ให้พลังกับคุณในด้านบวก โลกก็คือกระจกเงาตามความคิดที่คุณเนี่ยคิดเอาไว้ตลอดเวลา สิบแปด ความคิดและการรับคำสั่งในเชิงลบ ความกังวล ความเศร้า ความเสียใจ ความเครียดต่างๆ ทำให้คุณสามารถเกิดโรคภัยไข้เจ็บ และสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์ได้ ทุกอย่างเป็นผลมาจากความคิด ความคิดเชิงลบจะแสดงตัวให้เห็นเป็นร่างกายที่เจ็บป่วย เรารู้กันดีว่าความกลัวสามารถฆ่าคนได้เร็วพอๆกับกระสุนปืน และแน่นอนว่ามันยังคงเข็นฆ่าทำลายคนอีกมากมายอยู่ในขณะนี้ แม้จะช้ากว่านั้นก็ตาม คนที่อยู่กับความกลัว ความเครียด ก็อาจจะต้องเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ตามกระแสความคิดที่คุณคิด ความกลุ้มใจ ความกังวล ความกลัว เป็นบ่อนทำลายร่างกาย ถ้าเกิดว่าคุณมีสิ่งนี้ คุณกำลังเปิดประตูให้กับโรคภัยได้อย่างราบคาบ ความคิดที่เข้มแข็ง บริสุทธิ์ และแฝงไปด้วยความสุข จะทำให้ร่างกายของคุณมีกำลังวังชา กระปรี้กระเปร่า กายเนื้อก็คือเครื่องมือที่ละเอียดอ่อน และแปลงสภาพได้ ซึ่งจะตอบสนองอย่างรวดเร็ว ต่อความคิดที่ถูกใส่ลงไปในจิตใจ สิ่งที่คิดจนเป็นนิสัยจะส่งผลลัพธ์ออกมา ซึ่งจะดีหรือเลวก็ขึ้นอยู่กับตัวความคิดนั้น ตราบใดที่มนุษย์ยังคงส่งความคิดที่ไม่สะอาดออกมา ก็มีสิทธิ์ที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บได้ หากคุณเองอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรง ก็จงดูแลรักษาจิตใจให้ดี หากคุณอยากจะซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกาย ก็ต้องทำใจให้แข็งแรงดีงาม ทั้งนี้เจตนาร้าย ความริษยา ความไม่พอใจ ความทุกข์ ความกลัว จะพรากสุขภาพที่ดีไปจากร่างกายของคุณ การเปลี่ยนอาหารการกินจะไม่ช่วยคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิด แต่เมื่อใดก็ตามที่ความคิดของเรามีความบริสุทธิ์ มีความละเอียด เราจะไม่ต้องการอาหารที่ไม่สะอาดอีกต่อไป ความคิดที่ดีจะทำให้เกิดนิสัยที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเมื่อคุณคิดดีทุกอย่างก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีผ่านทางอัตตาหรือร่างกายของคุณ สิบเก้า คนที่ไม่มีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตย่อมตกเป็นเหยื่อทางความคิดของความกังวล ความกลัว เรื่องยุ่งยากใจ และความสงสารตัวเอง ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องชี้วัดความอ่อนแอ และนำคุณไปสู่ความล้มเหลว ความสูญเสีย และความทุกข์ ซึ่งแม้จะเกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกัน แต่ให้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันก็คือความล้มเหลวนั่นเอง ถ้าคุณเองอยากจะประสบความสำเร็จ จะต้องผูกโยงความคิดเข้ากับจุดมุ่งหมายของคุณ เมื่อนั้นปัญญาจึงจะเกิด เมื่อเราโฟกัสสิ่งไหน สิ่งนั้นก็จะขยายใหญ่และมีพลังงาน เราอยากจะได้สิ่งใด เราควรที่จะฝึกจดจ่อพลังงานกับความคิดไปยังเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างไม่ลดละ จงทำเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่สูงสุด และอุทิศเวลา และอุทิศตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเนี่ยปล่อยความคิดไปยังสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ สำหรับคุณที่มีจุดหมายอันยิ่งใหญ่ ควรจะกำหนดความคิดอยู่กับหน้าที่ที่ตัวเองกำลังทำ สร้างวินัย สร้างทุกอย่างที่สอดคล้องกับความคิด สำคัญนะครับ ความคิดต้องสอดคล้องกับการลงมือทำ และแน่นอนว่าเราจะต้องรวบรวมศูนย์พลังแห่งความคิด โฟกัสไปที่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ส่วนจิตใจที่อ่อนแอที่สุดก็จะรับรู้แต่ความอ่อนแอ แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็ง เราเป็นคนที่มีความชัดเจน และลงมือทำอย่างถูกต้อง คุณก็จะเต็มใจที่มีการฝึกฝนจนกว่าจะได้เป้าหมายที่คุณต้องการ ยี่สิบ ความสงสัยและความกลัวไม่เคยเป็นผลทำให้ใครเนี่ยประสบความสำเร็จได้ มีแต่จะนำเราไปสู่ความล้มเหลว จุดมุ่งหมาย ความกระปี้กระเป๋า พลังที่จะทำ และความคิดที่เข้มแข็งทั้งหมดนี้จะหยุดทำงาน เมื่อความสงสัยและความกลัวเนี่ยเข้ามาภายในความคิด ส่วนความมุ่งมั่นที่จะลงมือทำจะเกิดขึ้น เมื่อเรารู้ว่าเราสามารถทำได้ มันก็คือความมั่นใจ ไม่มีความกลัวและความสงสัยเข้ามาแทรก ทุกสิ่งที่คุณทำสำเร็จหรือล้มเหลวล้วนเป็นผลโดยตรงมาจากความคิดของคุณ จักรวาลนี้มีความเที่ยงธรรมและยุติธรรม ทุกอย่างเนี่ยก็คือความคิด ความคิดของคุณเป็นเช่นไร ชีวิตคุณก็จะเป็นเช่นนั้น ยิ่งคุณคงความคิดนั้นต่อไป ชีวิตคุณก็จะยิ่งเป็นเช่นนั้นอีกต่อไป ถ้าคุณเองอยากจะก้าวสู่จุดที่สูงขึ้น จงเอาชนะและประสบความสำเร็จได้ด้วยการยกระดับความคิดเท่านั้น ในทางกลับกัน หากคุณยังคงเป็นผู้อ่อนแอ ตกต่ำ และน่าสังเวช ส่วนมากก็ไม่ยอมยกระดับความคิดของตัวเองขึ้นมา ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จกับเรื่องใด แม้จะเป็นความสำเร็จเล็กน้อยก็ตาม เราจะต้องยกระดับความคิดให้อยู่เหนือการตามใจตัวเอง อย่างไม่บันยะบันยัง เมื่อคุณไม่ได้เริ่มต้นที่จะควบคุมความคิดของตัวเอง อย่างมีประสิทธิภาพ คุณย่อมไม่อยู่ในสถานะที่จะควบคุมสิ่งใดได้แม้แต่ตัวเอง ไม่อาจที่จะรับผิดชอบเรื่องสำคัญได้ ไม่เหมาะสมที่จะลงมือทำใดๆ โดยลำพัง ไม่เป็นอิสระ และถูกจำกัดด้วยความคิดที่คุณเลือกใช้ ไม่มีความก้าวหน้าหรือความสำเร็จใดเกิดขึ้น โดยไม่ต้องเสียสละ ความสำเร็จทางโลกของเราจะสอดคล้องโดยตรงกับการที่เรายอมสละความคิดที่สับสนมัวหมองออกไป การที่คุณกำหนดความคิดอยู่กับความก้าวหน้าของคุณเท่านั้น จะเพิ่มพลังให้กับตัวคุณ มีความมั่นใจมากขึ้น ตั้งใจมากขึ้น พึ่งพาตัวเอง รับผิดชอบได้มากขึ้น ยิ่งคุณยกระดับความคิดให้สูงขึ้นมากเท่าไหร่ ความสำเร็จของคุณ ความมั่งคั่ง ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น และความสำเร็จนี้จะยิ่งคงทนนาน และให้ความสุขแก่คุณด้วย ปัญญาที่แท้จริงเกิดจากการอุทิศความคิดเพื่อแสวงหาความดี ความงาม และความจริงของชีวิตและธรรมชาติ สิ่งที่คุณจะต้องฝึกทำก็คือ เมื่อประสบความสำเร็จแล้วจะต้องฝึกรักษาระดับความคิดให้สมดุลตลอดเวลา หลายคนเนี่ยปล่อยปละละเลยหลังจากที่สำเร็จไปแล้ว สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สนใจในเรื่องของการบ่มเพาะความคิดที่ดีต่อไป ทำให้สุดท้ายเนี่ยก็อาจจะล้มเหลวกลับขึ้นมาได้ และนี่คือสรุปสั้น ยี่สิบ แนวคิด หนังสือคิดเห็นเป็นชีวิต Motivation Podcast สวัสดีครับ